โอ้ หน้าจอดำเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่านานสิ อย่านานสิ โอเคนะครับต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft Pocket Edition นะครับ แล้วก็วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วผม LEKZA เกมซี Channel นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันต่อเลยเป็นภาคที่ 6 ใช่ปะ นะครับ ก็ ตอนนั้นผมเล่น 0.12 นะครับ เล่น Hunger Game นะครับ ก็ตอนนี้ก็มาเข้ามาในเนี่ยเห็นไอ้บล็อกเนี่ยเป็นบล็อกเอเลี่ยนบ้าอะไรไม่รู้ อุ้ย อ้าว นะครับ ก็มีเสียงสวดมนต์เต็มไปในห้องหมดเลย <laughs> โอ้ยรู้สึกว่าแหลก ปรับไงดี ปรับยังไงก็ปรับแบบนั้นแหละ ให้มันลื่นไป มาดูเรือ คันนี้กันนะ โหแม่ง โห ขี่แบบเร็วครับ แล้วก็ดีบซีดแล้วก็ไปต่อ โคตรเจ๋งเลยว่ะ ลงสิ มันไม่ให้ลง โอเค เอาละ ก็มันในภาคนี้มันจะมาทำอะไรเนี่ย ยังไม่เข้าใจ เราไปลุยนรกกันเถอะ ลุยนรกเป็นครั้งที่2นะ ไปไม่ได้อีก อุ้ยแหลก ก็ช่วงนี้ก็เป็นหวัดนะครับ ต้องขออภัย โอ้ ค้าง อุ้ยแหลก แหลก โอเคครับ ก็ ภาคนี้ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไร ไม่เข้าใจอะไรเลย นะครับ ก็โห ก็ มีหลายอย่างนะครับที่เปลี่ยนไปนะครับ ที่ผมไม่ได้อ่านคลิปก็ผมมาเล่นแบบธรรมดาเพราะว่า มันลื่นกล่องแล้วมันค้าง เปิดไม่ได้ โอเค นี่ครับผมก็ทำน้ำยาไปแล้วครับ น้ำยากระโดดสูงนะครับ นี่ครับ โป๊ะ นี่เห็นนะ นี่โดดหัวติดเลยบ่าวเอาละ เห็นปะโอ้ยโดดสูงโคตรเลยเห็นปะ บนราคาเลย โอเค พัดนี้ กระต่ายทำไมมันเหลือน้อยเดียววะ เฮ้ย ไปดีกว่าครับ ผมไปลุยนรกดีกว่า เป็นลุยนรก ภาคที่2นะ โอ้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 ใจเย็นๆ โอ้โอ้เกิดอะไรขึ้นครับ มองไม่เห็นอะไรเลย ฮัลโหล อ๋อ แหลก โอเคครับ ก็รู้สึกแรกครับ ก็ตอนนั้นผมโดนปลากระโหตรงนี้ครับ ประตูนรกแหลวเอ้ยพังเลย กูพูดภาษาบ้าอะไรแหละ โอ้ค้างไม่ไหวละ อัดคลิปแม่งโคตรแหลก โอ้ยโอ้ยโอ้ย ก็พัดนี้นะครับ ก็มาลุยนรกกันต่อครับ เราจะไปตามหา อะไรนะ ปราสาทนรกนะฮะ นะครับ ก็ ไปตามหากันเลย ไม่เอาเดี๋ยวลงระหว่างเดียวก็ตายหาละ ไปตรงนี้ก่อน โอ้ย ขุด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  ขาดไม่ได้ครับ นี่ครับ ขุดเลยครับ อุ้ยนึกว่าลาวาไหลมาได้ อุ้ย ตรงนั้นมีอะไร ไม่มีอะไรนะ รู้สึกได้ยินเสียงของไอ้สลามนะ อย่านะปากห่วงอย่าเพิ่งมานะ อย่าเพิ่งนะ เดี๋ยวโดนปลากระโหกินแล้วไม่ <laughs> คลิปนี้ ก็ทำเสียงแบบนี้ไปก่อนครับ ไม่รอเลย จะ เฮ้ย เอาเมื่อกี้ผมขึ้นได้ โอเค โอ้ย เป็นหวัดไม่ไหวเลย ไม่ไหวจริงๆครับ คลิปก็แหลกเนี่ย บ้า โอ้ย ได้เสียงระวาไปแถวๆนี้แวบๆหายใจไม่ค่อยสะดวกเลย แล้วก็ผมจะมาขุดไอ้นี่ โอ้โห ตอนนี้ผมมองไกลสุดแล้วเนี่ย ก็แหลกด้วยครับ แต่ผมชอบมองไกล โอ้โหไม่ไหวจริงๆเลย โอ้โอ้โอ้ ใจเย็นๆ โอเค ก็มาขูดไอ้นี่ก่อน โอ้ย ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหว ไม่ไหว หายใจไม่ค่อยสะดวกเลย นั่นใช่บางนรกหรือเปล่า โอ้ ไม่อยากรู้ว่าในนรกมีกาเวลด้วย บ้าไปจริงๆเลย เฮ้ย ทำไมหายใจไม่ค่อยสะดวกอย่างงี้วะ นะครับ ก็ ฝากคอมเมนต์ให้ผมหายเร็วๆด้วยนะครับ ก็ผมไม่หายสักทีนะ เป็นมาตลอดเลย นะ
เกือบตลอดชีวิต
ไอ้หนุ่มอย่ารบกวนนะก็อาจคลิปอยู่ ไม่เจอปราสาทสักทีเว้ย เดี๋ยวผมถ่ายที่ไหนดีเอามาเป็น หน้าปกคลิป โอ้ยแหลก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  โอ้อ๋อ โอ้ยแหลก เฮ้ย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  อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา ปลากระโหครับผมได้ยินเสียงปลากระโหครับ โอ้ยนึกว่าเป็น ไอ้นั่นซะอีกนะครับ โอ้ยมีตรงนี้มีโอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ยแหลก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  ดีโชว์ดับเทพ เฮ้ย ใช่เปล่าอย่าพูดอุ้ยโอ้โห มาจนได้ครับแต่อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่ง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  ต่อยไปอุ้ย ไป ไป อุ้ย โคตรแรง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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเพิ่งรบกวนอย่าเพิ่งรบกวนอย่าเพิ่งรบกวน เฮ้ย อ้ออ้ออ้อไม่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  ไอ้ปลากระโหโอ้ยกูจะ ฆ่ามึงไอ้ อ้อ ตายห่าแล้วเอ้ย เอาไปแดกเอาไปกิน ที่ไหนไม่รู้มันตายแล้วมั้ง โอ้ยตัวใหญ่จัง ไม่ตัวใหญ่มั้ง เออ เออ โอ้ยแหลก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  มาตะไกลเนี่ยจะจำทางกลับได้หรือเปล่าวะ โอ้หายใจไม่ค่อยสะดวกเลย เอ้าหิวแล้วไม่ได้ดูความหิวเลย โอ้ยแหลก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  หาวางไม่เจออ่ะ มันใหญ่มากเลย อุ้ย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 แหลกแหลก มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
หิวแล้วก็แหลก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 
มาอีกแล้ว ไอ้บ้า อยู่ทางไหนเอ่ยตรงนั้นเหรอ โอ้ย ตรงไหนตรงนั้นเหรอ ตรงนั้นเหรอ ตายแล้วมั้ง โอ้ยแหลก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  โอ้ย นรกนี่แหละสุดยอด เอาเลเวลครับ ไปครับกลับ โอ้ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวจริงๆเลยเป็นหวัด โอ้ยเกือบไปแล้วเกือบตกแล้วเกือบตกแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ อย่าเพิ่งมาอ้าวโดดเฉยทำไม อย่าเพิ่งโดดสิไอ อะไรกับกูนะฮะ อะไรกับกูกันนักกันหนา กลับดีกว่ากลับ พอแล้วครับไม่เอาละ อ้อ โอ้ยแหลกสุดยอดเทพประหารทางกลับอยู่ไหนเนี่ย ทางนี้ละมั้งโอ้ยโอ้ยแหลกเกิน เช็ดน้ำมูกแป๊บ โอเค ไม่ไหวจริงๆนะมันแหลกมาก โอ้ยสปีดไม่ได้แหลก ทางกลับอยู่ตรงไหนนะทางนี้หรือเปล่านะใช่แล้วใช่แล้วมั้ง มังคุดโอเคเจอทางกลับแล้ว โอ้โหเดินวนมาตั้งไกลแล้วเนี่ย มั้งเปล่าไม่ใช่แล้วปะ โอ้ย แหลกเกินไป เดี๋ยวถ่ายประตูนรกแป๊บโอเค เอาตรง นี้แหละ เดี๋ยวผมจะไปทำปกคลิปครับ แหลกมากครับต้องขอกลับเลย กลับแล้วกลับแล้วนะโอ้ย แหลกเหลือเกิน บักอีกบักเอก บัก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  โอเค โอ้แหลกจังเลยเนี่ย โอเคครับก็กลับมาถึงบ้านละ กลับมาถึงสักที เหมือนว่าได้ยินเสียงซอมบี้พิกใกล้ๆนะ มันมาได้ไงอ่ะไม่เข้าใจเลย มันมาได้เหรอ เดี๋ยวได้ยินเหมือนว่า โอ้ยค้าง ไหนเนี่ย ไหนครับซอมบี้พิกอยู่ไหนครับ เหมือนได้ยินเสียงซอมบี้พิกครับอยู่ไหนครับมันอยู่ไหนครับ มันอยู่ไหนอ่ะ ผมเหมือนได้ยินเสียงมันนะแถวๆเนี่ย มันมาได้หรือเปล่าพูดว่า มันมาได้เหรอ ซอมบี้พิกแมนเอ้ยอย่านะออกมาจากโลกของนายมาได้ไงเนี่ย ก็เหมือนได้ยินเสียงของมันนะซอมบี้พิกอะ โอ้ตายตายตายให้ตายละ ก็มันไม่มีนั่นนี่ เฮ้ยเสียงอะไรอะ ซอมบี้ อย่าเว้ยเฮ้ยเสียงซอมบี้เตี้ย ไหนเอ่ยโอ้ยแหลก เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วไม่บ้าไอ้ เนี่ยแหละเฮ้ยรองเท้านี่วิ่งเร็วครับ โอเคครับ มองในน้ำก็ได้ครับ โอ้มองน้ำในน้ำก็ได้โอ้โหเจ๋งจริงๆในการหายใจได้ด้วยเหรอ โอ้ยหายใจในน้ำได้ด้วยครับเจ๋งจริงๆครับไม่มีวันตายแน่นอน โอเคครับ ไม่มีอะไรมากครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ผม LEKZA KMC Channel ก็ต้องขอตัวลาแค่นี้ครับถ้าใครชอบคลิปนี้กด like และกด Subscribe นะครับขอบคุณครับ bye ไหนเนี่ย